สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเทศกาลวันแม่ที่กำลังจะมาถึงหมวยจะพามาชมวิธีการทำช่อดอกมะลิด้วยลวดกำมะหยี่กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มทำที่กลีบดอกก่อนค่ะ ใช้เป็นลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะทำไว้หลายๆกลีบเลยนะคะ จากนั้นก็นำกลีบนะคะ มาเรียงเป็นดอกไม้ตามในคลิปเลย เราจะทำดอกไม้แบบนี้ทั้งหมดสามดอกนะคะ เป็นดอกบานทั้งหมดสามดอก แล้วก็ดอกตูมอีกหนึ่งดอก ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำเป็นใบค่ะทำทั้งหมดสองใบนะคะ ทุกคนทำตามคลิปเลย แนะนำให้ใช้เป็นลวดกำมะหยี่เส้นตรงตามในคลิปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ปรับรูปทรงง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ แค่จับจับดัดดัดแป๊บเดียวนะคะ ก็จะได้เป็นใบไม้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะทำสองใบนะคะทุกคน เราก็จะได้ใบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนการประกอบร่างดอกมะลิกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนประกอบของดอกตูมนะคะ ก็จะเป็นกลีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอกของดอกตูมนะคะ มาประกอบใส่กันก็จะได้ดอกตูมน่ารักน่ารักแบบนี้เลยหนึ่งดอก ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบร่างดอกมะลิดอกใหญ่กันค่ะ เราจะนำกลีบดอกทั้งหมดสามดอกที่เราทำไว้นะคะ มาติดกาวแล้วก็วางกันเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะสามชั้น จากนั้นนะคะเราก็จะจับกลีบนะคะ ให้น้องดูน่ารักสวยงามเป็นดอกมะลิแบบนี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือเกสรดอกไม้ค่ะทุกคน และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำทุกอย่างมาประกอบใส่กันค่ะตามในคลิปแบบนี้เลยทำง่ายสุดๆเทแดมเสร็จแล้วค่ะดอกมะลิของเรา เติมลูกเล่นให้น้องนะคะ ด้วยโบสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับดอกมะลิน่ารักน่ารักให้คุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาตินี้ค่ะ